สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้แม่มดน้อยจะมารีวิว ไพ่หมายเลข 4 ในชุดของ Minor Arcana นะคะ ก็มีไพ่4เหรียญ4ถ้วย4ดาบ แล้วก็4ไม้เท้าหรือว่า4คทา ถ้าเราพูดถึงหมายเลข 4 ของ ไพ่ยิปซีหมายเลข 4 เนี่ยแม่มดน้อยจะให้นิยามว่ามันคือความมั่นคงนะคะ เอาละ แม่มดน้อยขอเริ่มต้นที่หมายเลข4เหรียญเลยนะคะ หมายเลข4เหรียญเพื่อนๆเห็นอะไรคะ ผู้ชายคนนี้นะคะเหยียบเหรียญไว้นะคะ เท้าของเขาทั้งสองข้างเหยียบเหรียญเอาไว้นะคะ ในมือก็กอดเหรียญเอาไว้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ยังมีเหรียญอยู่ด้านบนศีรษะนะคะ ทูลหัวเอาไว้ เบื้องหลังของเขาเนี่ยเป็นเมืองนะคะ เป็นเมืองนะคะ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ตัวเขากอด เหรียญอยู่นะคะ เหยียบเหรียญอยู่ แล้วก็ทูลเหรียญด้านบนศีรษะอยู่ ลักษณะของผู้ชายคนนี้บอกในลักษณะเหมือนกับ การหวงแหนในสิ่งที่เขามีอยู่นะคะ สำหรับไพ่สี่เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นไพ่แทนตัว หมายถึงบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะ มัธยัสถ์อดออม รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ บางคนก็ รู้จักคุณค่าของเงินมากจนเกินไปจนไม่กล้าลงทุนนะคะ กลายเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไปก็มี สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชอบสายเปย์นะคะ สายเปย์ก็คงจะต้องผ่านหนุ่มๆสาวๆที่หยิบได้ไพ่แทนตัวที่เป็นไพ่สี่เหรียญนี่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขารู้จักใช้เงินนะคะ ไพ่สี่เหรียญเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการลงทุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆถามเกี่ยวกับการทางด้านการลงทุนทางด้านธุรกิจแม่มดน้อยว่าให้ชะลอการลงทุนสักนิดหนึ่ง สังเกตว่าผู้ชายคนนี้กอดเหรียญไว้เหยียบเหรียญเอาไว้หมายถึงการหวงแหนในสิ่งที่มีอยู่นะคะ ส่วนใหญ่คนที่หยิบได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ มักไม่ค่อยมีโชคลาภ ทางด้านการเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะคะ เงินที่ได้ก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงตนเองเท่านั้น ด้วยความที่เขาหาเงินยากนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเงินทองเนี่ยหายาก ทำให้เขารู้จักคุณค่าของเงินมากนะคะ เอาละ ไพ่ต่อไปก็คือไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่หมายเลข4ของชุดถ้วย เพื่อนๆเห็นอะไรคะ ผู้ชายคนนี้นั่งกอดอกหน้าตา บูดบึ้งนะคะ มีถ้วยตั้งอยู่บนพื้น3ใบนะคะ แล้วก็มีมือหนึ่งหยิบยื่นถ้วยให้เขา แต่เขาเหมือนกับ อารมณ์แบบประมาณว่าไม่อยากจะรับนะคะ สำหรับบุคลิกภาพของคนที่หยิบได้ไพ่สี่ถ้วยนะ เนี่ยนะคะมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายนะคะใครทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจถ้าหยิบได้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันหมายถึงสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังนะคะ ว่าอยากจะได้นะคะมันไม่ค่อยจะเป็นไปดังที่คาดหวังไว้สักเท่าไหร่มีการล่าช้าของสิ่งที่รอคอยนะคะ เหมือนกับจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ต้องหยุดรอแล้วก็มันขยับเขยื้อนไปข้างหน้าไม่ได้ก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่าไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยแสดงอาการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายนะคะหมายถึงคนที่เข้ามารักมาชอบเราเนี่ยเราก็ไม่ชอบนะคะ ส่วนคนที่เรา รักเราชอบเราคาดหวัง นะคะก็ไม่ได้อันนี้บางครั้งก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะคะต้องมองผ่านข้อ เสียกันไปบ้างจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะบางคนที่หยิบได้ไพ่สี่ถ้วยในเรื่องของความรักนะคะเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะเลือกยังไงก็บางครั้งก็ไม่ถูกใจถ้ามีคู่อยู่แล้วหมายถึง มันมีความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจ ใน คู่ครองของตนเองสักเท่าไหร่อะค่ะมันก็เลยแสดงอาการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายถ้าเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ให้ระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้นะคะอาหารไม่ค่อยย่อยนะคะอาหารย่อยยากท้องผูกนะคะให้ระมัดระวังถ้าเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจแล้วก็หรือว่าเรื่องการงานก็คืองานที่เราได้เนี่ยยังไม่ได้ดั่งใจการเรียนก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ยังไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับทางด้านการลงทุนก็ เหมือนกับว่า ยังได้ผลกำไรที่ไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่ไพ่ของ สี่ถ้วยเนี่ยค่ะลักษณะไพ่สี่ถ้วยคือเป็นอารมณ์ล้วนๆคือความรู้สึกที่ไม่พอใจไม่ ได้ดั่งใจนะคะคราวนี้เรามาดูที่ไพ่สี่ดาบเพื่อนๆเห็นอะไรคะเห็นผู้ชายคนนี้นอนอยู่นะคะ มีดาบ3ดาบนะคะแทงเหมือนกับจะแทงลงมาข้าง ที่ตัวเขาแต่ยังไม่แทงใช่ไหมคะแล้วก็มีดาบ อีก หนึ่งอันนะคะ อยู่ตรงด้านนี้นะคะตรงด้านนี้เขานอนอยู่บนเตียงบางครั้งก็เหมือนกับ เป็นลักษณะคล้ายๆโลงศพบางคนก็บอกว่านอนเฉยๆอยู่บนเตียงมือพนมขึ้นนะคะไพ่สี่ดาบเนี่ยแสดงถึงเกี่ยวกับเคราะห์ใช่ไหมคะใช่แต่เป็นอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอุบัติเหตุหกล้มนะคะเดินชนประตูนะคะ หรือไม่ก็จะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องโรคกระดูกนะคะ อย่างเบาที่สุดก็คือเกี่ยวกับโรคฟันนะคะ ปวดฟัน ฟันผุ กระดูกไม่ค่อยดี ปวดเนื้อเมื่อยตัวนะคะ ไพ่สี่ดาบเนี่ยแสดงถึงอาการของคนที่รอคอยบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นทางเรื่องธุรกิจอะค่ะ ก็ มันหมายถึงจังหวะที่ต้องหยุดนิ่งนะคะ จังหวะที่ต้องหยุดนิ่งอาจจะคาดหวัง อะไรยังไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนกับว่า ต้องพัก เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีว่าควรจะทำยังไงต่อไป ถ้าเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของ สุขภาพก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกก็คือเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ โรคฟัน โรคกระดูกนะคะ ไพ่สี่ดาบนี่ยังบ่งบอกถึงอะไรอีกนะ ไพ่สี่ดาบนะคะ มันหมายถึงเคราะห์ที่เป็นเคราะห์เล็กๆน้อยๆ บางครั้งก็เพื่อนๆแก้เคล็ดโดยการไปทำบุญถวายโลงศพก็ได้นะคะ ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยยังไม่ควรจะลงทุน ถ้าเป็นไพ่แทนตัวแทนอุปนิสัยก็หมายถึง เป็นคนที่ เฉยๆ ไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่จะใช้ความคิดเยอะนะคะ เอาละ ไพ่ใบสุดท้ายของหมายเลข4ในชุด Minor Arcana ก็คือไพ่สี่คทาสำหรับไพ่สี่คทาเนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรคะ มีปราสาท มีคนนะคะ ชูช่อดอกไม้นะคะ รื่นเริงนะคะ มีไม้เท้า4อัน ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นช่อดอกไม้นะคะ หมายถึงความสำเร็จการเฉลิมฉลอง ถ้าไพ่สี่คทาหรือว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาพร้อมกับไพ่3ถ้วย หมายถึงงานแต่งงานได้นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยยังบ่งบอกถึงเคหสถานบ้านช่องธุรกิจ ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ถ้าขึ้นมาพร้อมกับไพ่1คทาหรือว่า1ไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงเพื่อนๆเนี่ยสามารถมีกิจการเป็นของตัวเองได้ ซึ่งจะเป็นกิจการขนาดย่อมนะคะ มีความสำเร็จทางด้านเรื่องหน้าที่การงาน ถ้าเพื่อนๆทำงานประจำก็หมายถึงมีข่าวดีทางด้านเรื่องของการงาน ถ้าเพื่อนๆสมัครงานก็มีข่าวดีนะคะ ทางด้านอาชีพเนี่ยเกี่ยวกับ ราชการได้ไหม ราชการได้ ค้าขายก็ได้ เป็นธุรกิจ ขนาดย่อม แต่ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่โตมากนักนะคะ จะเป็นบริษัทกลางๆ หรือว่าขนาดเล็กนะคะ ไพ่สี่คทาหรือว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความมั่นคงนะคะ แล้วก็หมายถึงเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีเรื่อง ได้เคหสถาน บ้านช่อง ซื้อบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ เอาละไพ่สี่ คทานะคะ จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิวไพ่หมายเลข 4 ของชุด Minor Arcana ของแม่มดน้อยวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของแม่มดน้อยแล้วก็แม่มดน้อยรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาว่ากันที่ไพ่หมายเลข 5 ของชุด Minor Arcana วันนี้แม่มดน้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ